สัมภาษณ์ลูกค้า
ลูกค้าสัมภาษณ์แล้ว
พี่คะ คิวคิวอันนี้ได้ไหมคะ
ฮะ
เอาบอสไม่ใส่ใส่ถุงไว้ให้นะ
จ่ายแล้วคนละครึ่งคนละครึ่ง
หนูออกทีวีแล้วสิ
คนละครึ่งครึ่งทางเลย
ไม่ใช่
เฮ้ยพอดีเลยเนี่ยสวย
สวยค่ะ
อืม
ได้ยังไงก็ได้ ครับครับ ป๊อปไปช่วยเฮียเลี้ยงเลยลูกของแม่ไม่ต้องดอกเดี๋ยวไอ้นั่นมันมา
ช่องอะไร
หลายอันอยู่
ช่องยังนี่
ช่วงนี้คนเยอะขึ้นไหมพี่ตั้งแต่หนาว
วันวันนี้ไม่เยอะเท่าเมื่อวาน
มาจากโคราช
ค่ะ
โอ้มาไกลเลย
เยี่ยมญาติมาแวะมา
อันนี้ตั้งแต่เริ่มหนาวมาผู้คนมาเยอะขึ้นลูกค้า
เยอะขึ้นค่ะ
ส่วนใหญ่เลือกซื้อ
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว
ใช่ค่ะ
ของที่ร้านเรามีขายราคาเรทเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
เอ่อก็มีหลักสิบถึงหลักร้อยต้นๆค่ะ ไม่เอาแบบที่ลูกค้าเข้าถึงง่ายค่ะ พอหลังจากผลมาก็ขายขายดีขึ้น
ยอดยอดเพิ่มขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้
เฉลี่ย
แต่ก่อนนี้
จากวันจากวันกี่พัน
จากวันละสองสามพันก็หลักบาง
นี่ขยับเป็นหมื่น
หมื่นเลยเลยค่ะ ใช่
ถือว่าดีขึ้น
หมื่นขึ้น
แล้วนี่เสื้อผ้าที่เรารับมาจากแหล่งไหนครับ
อ๋อ ก็ตามไอ้ตามเพจนะคะ
อืม
ของโกดัง
ไม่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 ใช่เกี่ยวกับแถวชายแดนใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่ได้ไปไม่ได้แบบไปยุ่งแล้วก็คือจากเราดูจากโทรศัพท์แล้วเราก็เอฟเสื้อผ้ามา
ครับ อืม อืม หลังจากสถานการณ์ชายแดนมีผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าไหม
มีค่ะ ตอนนั้นก็คือเงียบมาก เงียบแบบหลักร้อย
อืมเนื่องจากเนื่องจากแหล่งรับเสื้อผ้าเราส่วนใหญ่จะเป็นแถวอรัญใช่ไหม
<laughs> เนื่องจาก เอ่อแต่ก่อนนะใช่ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้พอมีปัญหาอะไรมาก็ไม่ได้ไปรับที่นั่นอยู่แล้ว
อืม
ก็ขายดีเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อืมปกติตลาดนี้เปิดวันไหนยังไง
ศุกร์เสาร์ค่ะ
ศุกร์เสาร์คนเยอะเยอะช่วงไหน
ช่วงเช้าค่ะ
ช่วงเช้าเสื้อผ้าที่ขายมีราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่มั้งครับจำหน่ายทั่วไป
ตั้งแต่ยี่สิบบาทขึ้นไปค่ะ
ขึ้นไปถึงแพงสุดเท่าไหร่
ก็เจ็ดแปดร้อยค่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนครับ
ข้าราชการแล้วก็ลูกค้าทั่วไปชาวบ้านอะไรก็ออกมาจับจ่ายเหมือนกันค่ะ
อืม คนเยอะขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
ส่งผลให้เรามีรายได้ดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นค่ะ ช่วงหนาวนี่แหละ
เชื่อ
ได้ช่วงหน้าหนาวนี่แหละค่ะ
อืม เรื่องเสื้อผ้าส่วนใหญ่รับจากที่ไหน
ก็ไปรับที่โกดังอรัญญประเทศค่ะ
อ๋อแล้วแล้วหลังจากสถานการณ์ชายแดนมีผลกระทบต่อเราไหม
ก็มีโกดังที่เราเคยสั่งไว้ประจำค่ะมีโกดังประจำก็ยังขายอยู่ค่ะ
ก็ยังอยู่ อืม ก็ไม่มีผลกระทบกับ
ไม่มีค่ะ
อืม
ค่ะ ที่กรุงเทพก็มีนะคะ
อืมอ๋อส่วนใหญ่เป็นโกดังอย่างนู้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ข้ามแดน
ค่ะ มีหลายที่
ก็คือหลังจากเหตุการณ์ชายแดนก็ไม่ได้มีผลกระทบ
ก็ไม่อะไรค่ะปกติ
ก็ไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ ไม่เกี่ยว
อืมได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้ ได้ สาม สี่ ห้า ตัวแล้วค่ะ <chuckles>
ซื้อลูก
ค่ะ ซื้อให้ลูกชายค่ะ
เป็นไงครับราคา
ก็ ราคาก็พอซื้อค่ะ ไม่แพงเกินไป
ซื้อบ่อยไหมปกติช่วงในช่วงหน้าหนาว
มาเกือบทุกเสาร์ค่ะ
มากันทุกเสาร์
เพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อแพงหรอก ซื้อขนาดนี้แหละกำลังดี <chuckles>
อืมในยุคเศรษฐกิจนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ ยุคเศรษฐกิจนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เนื้อผ้าก็ไม่ได้แย่มาก ก็ใส่ได้พอดี
อืม
เนื้อผ้าก็ดี เหมือนลูกชายใส่อยู่ก็พอดี
นี่ อ่า